สบายดีพี่น้องพานางอ้นมาเอาบอนกับกาหน้าเด้อพี่น้อง นี่แหละบอนนะ นี่ไปห่วงดอกบอนนะไปซื้อตัดเอาโลดจากได้ จะไปเห็ดที่จัง โอ้ยน้อยๆนี่ก็มานำคือกันนะ มันถามน้อยๆนี่ก็ได้ จะขี่ที่ได้รถนะ จ้าเอ
แม่จูงมาอยู่ผมใช่ไหม
จ้าเอ
ลานลงมาเด้อ
จ้าเอ เอ้ยบรรยากาศทุ่งนา บรรยากาศทุ่งนาบ้านแม่หมอน เขาหน้างามจะได้นานี่นะ เป็นแบบทางผมเขากระปุกเป็นเฮือนเป็นแน่นคักเน เลี้ยงงัว เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ให้เขาออกอยู่หน้าเพื่อนนะ ไม่ใครอยากอยู่บ้านนั่นละ เออ ลงมานำได้ได้มาหน่อยนะกะผู้
เจ้ามีดมาเดียวบ่เฮ้ย
อยู่นั่นได้สะ
ยืมมีดเขา
หั่นใส่สอบหั่นใส่สอบมันจังได้ลาย ตัดละหั่นใส่โลด
โอ้ยลืมเอามีดมาอีกเนาะ
ผู้หนึ่งหั่นผู้หนึ่งตัด
โอ้ย โอ้มีดตัดกับซ่าแต่แม่ที่ยันแล้ว
เอา เอาสำได้กับตัดบัวกับทำนี่
ตัดจัดจัดลงไปได้ได้ไว้ได้หลามันเห็ดนะจัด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 เราได้มันเห็ดได้
ไม่ดีบ่
บ่แล้วมือจับจัดจัดจัดบ่แม่นได้นั่นได้
แบบเกี่ยวบ่
บ่แม่นแบบเกี้ยว แบบตัดนั่นแหละมือจับพร้อมนะเออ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 นั่นนั่นแหละเออ นั่นนั่นแหละนางหลาเราเห็ดนะ
เคยตัดเนาะ
อืม
โอ้ยมันคืออะไรนะ
<laughs> นั่นนี่แหละตัดจับไปนั่นแหละเออเต็มกำแล้วก็กองเต็มกำแล้วก็กอง
บ่คือลาย อืมคำเบ้าหนนะ
อืม
เราบ่เคยตัดมันวัด
อืมบอนงามเลย
มันบ่คือเอ้าแม่จะเบิ่งนะทายนะขึ้นก็ขึ้นไปท่ารถแล้ว
อ้าวขึ้นไปพุ่นอีกเลย
ทายนะฮะ
ป้าแต่หูไปพุ่นอีกเลย
จับลูกเที่ยงนะก็ว่าจับกล้องก็ได้
ป้าแต่หู ไม่ว่าเทที่ขึ้นมารถละบาดนี้
ไปถ่าแล้ว
บ่ ป้าไปถ่ายอยู่รถเลย
เออก็บ่ขึ้นได้คันแดงค่ะ
ปีนลงเองมาจากนอนแล้วหาวนอนแล้ว
ชื่อได้หลบมัน
หาวนอนแล้ว อืม บางลานข่อยพี่น้องเลย โหด มันแดดลงมาไหม ลงมาแล้ว ลงมาไหมมามา มา ลงมา เจ้านี่เนาะ เบิ่งมาหน่อยโอ้ โอ้มาหน่อย อย่างเหยียบ ยองยองไปแล้วแหละโอ้ เลี้ยงหมูแล้วพาหมูเราอยู่หลุมได้พาหมูแล้วนะ
เขาเรียกอะไรเรือห้ำบ่
เขาปล่อยเลย
เขาไม่ได้ปล่อยได้ครั้งได้
เขาปลูกเชือก
เอาไปเลย
เขาเลี้ยงยันเขาเลี้ยงเรือห้ำ
บ่อยมันกระดุดทั่วที่ตัวแล้ว
พูนคอกเราอยู่หลุมพูน เลี้ยงแบ่เลี้ยงหมูอยู่พี่นะ ป้าเขาจ่อยนอนเผากับเมีย อยู่ที่นี่นะ
บ่
เออ
บ่ได้ขอน้ำเรากิน
เผาเป็ดเผาไก่ แว่ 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 คือแว่พันธุ์อันนี้หูตูบเนาะ คือแว่พันธุ์ กินทำใบไม้แห้ง
ตัดจำจำเนี่ยตัด
อันนี้มันสุ่มมันยังเขียวอยู่ มันบนหันมันแห้งแล้วมันแห้ว
ยันพ้นบุญว่าอย่างเงี้ย
ป้ายามพ้นน่ะเป็นป่า เลยแหละ ยามพ้นนะ ป่าตึบเลยแหละมีแต่บอนหมดทั้งนั้นแถวนี้
น้องบอล
น้องบอน
ยามฝนมีทางเอาเนาะ
อืม ร้านข่อย
เขาไปปลูกน้ำบ่เคย
โอ้ได้ปลูกบอนหวานหนึ่งเพื่อนนะ ปลูกก็
บุกนะบ่อนั่นนั่นเด้บ่อนบ่อน้ำไหม้มันน้ำมันถึงจะปล่อยน้ำลงมานะ
ปลูกแล้ว
มันสุ่มนะฮะ หัวมันก็เอาโลด เอาไปต้ม
เนาะ
เมื่อหัวมันก็เอาโลดลกเอาโลดลกเลยทั้งหัวโลดเอาหัวมันไปต้ม
ลูกได้บ่ล่ะ
ลกได้เลย นี่ อืม อันนี้ เห็นบ่ นางหลาเราเอาหัวมันหัวมันแล้วก็ซอยต้ม ต้มก็ไป
มองคนอยู่นะแต่สิเป็นป่าอยู่ไหม
เออเป็นป่าอีกเลยเด้
จะลงไปแล้ว
เอาตะเบินว่า เป็นป่าอีกเลยไม่ได้ไม่ได้หันนะ
บ่ให้แม่มากินตัดให้เนาะ
เป็นป่าอีกเลย
มันทำมอยแบบ เอาไว้เดี๋ยววนเนาะ
รอเด้อคอยไปได้ลงไปไกลเด้อไปเด้อ
ไปลงไปคนตัดให้
น่านเหยียบบอลน่านน่านมันสิขั้นขาขั้นแข่งหัน เออ
ลบไปเข้าห้าพี่เนาะ
ลกเอาโลดไปสิให้ ไม่เคยห่วงลกเอาโลด เขาสิอยากเห็ดพี่สังตะกี้นะเขากินบอลนั่นนี่นะ อยากกินอยู่หักขี้ข้านอยากเห็ด นี่ยอดอ่อนๆมันนี่นี่เอาไปต้มนี่ นี่ อ่อนๆแบบนี้นี่ แบบนี้นะ ไปปอกต้ม ใส่หมดแดงใส่มะกอกอ่อมใส่กระดูกงัวแซ่บแท้ๆได้ บอนอันนี้นะ มันนัวมันบริจืดบริจางคือกับบอนหวานได้บอนหวานน่ะบ่แซ่บอ่อมบ่แซ่บ มันหวานเห็ดเจียมเลื่อมเนี่ย บอนอันนี้มันแซ่บ แค่อยากเห็ด <laughs> อยากนอนบ่ ฮะ มึงลาอยากนอนบ่ ฮะ เอื้อยเจ้าเลิกโรงเรียนน่ะแล้วชาแล้วชาแม่ไปรับแล้ว สี่โมงเลิกโรงเรียนนางลุงเพิ่น ก็ได้สี่โมงกว่าเลย เฮ็ดอีสังอะนะฮะ บ่ จะสิเฮ็ดหยังอะนะ มันอยู่ไห่อยู่หน้าก็สบายสบายดีกว่าอยู่ในบ้านได้อึดอัด อยู่หน้านี่สบายนี่ มีโกนไม้ปลูกแคมหนองสะ โอนไปหาเจียบพวกบอลเลย
เขาทำอ้างบ่เนี่ย
กำไปใส่ขี้เหงื่อฮะ ฮะ จะไปขึ้นรถได้หานล่มเลยฮะ ล่มเลยอย่างนั้นแบบนี้นะ ตะกี้จะมาหาขุดกบกบแถวไหนไล่แค่ได้ หน้าแถวนี่นะ ก็จะบ่มีกบได้เดียวดีนะ หากบหาเขียนนะได้แต่คุณหูกระปูนะ หูกระปูเก่านะ แบบเป็นหูแล้วบ่มีกระปูอยู่นะ เขียนซ่อนกันตัวสี่สี่หูสี่หูหาคนได้แต่ก่อนๆแต่หลายปีพอ เดี๋ยวนี้บ่มีนะยังกระมด มาเด้อมาเด้อมาเด้อเป็นแดดได้นะแข่งแดดได้นะ มามาลงมา มาเร็วเร็ว เห็ดยังคืออย่างเนี่ยนะ ฮะ มันยังข่าวเกือบ มาเร็ว มาไหม มันแดดนะ ทิมในมือนะ ขยะเลยทิม ทิมโอ้ยยังกำไปอยู่ บอกให้ทิมก็บ่ทิม พูดไปอยู่ผมนะแม่พูดไปไปไป อ่อนแดด มีดพระอามาอันเดียว นึงตัดใส่สอบตัดใส่สอบ บ่แล้วมันบ่ยากนะ มันหู้ มันหู้แล้วแบ่นี่ บ่ได้ยานหาคน เออ
อาทุทุ
อะเด็กๆอาจารย์น้อยอาจารย์น้อยเด็กๆเอาเก้าอีกแล้วพี่น้อง เก้า ออกยังล่ะออกยัง
ทุอาทุก่อนไปดีก่อน
ออกยัง เลขสองยัง ฮะ เก้าได้แต่เก้าเฮิน เฮินนางไข่หมกโอ้มน้องอืม เนี่ยติมเพิ่นมาเอาน้ำเด้อพี่น้อง
สบายดี มาเอาน้ำพาหลานมาลิน
อืม อืมพลานมาเล่นเอาน้ำ งัวกันหยาบอยู่ อันน้ำสางนะคะเขาบุคุดอีกเนาะ
พุดกับมัน
บ่ได้
ฮะ
พูดบ่ได้
มันเป็นอะไร
มันมันน่ะมันแห้งน้ำน้ำนองเดน้ำนองมันก็แห้งมันก็เลยแห้งนำ
สางนะหาได้ เออ บ่ขุดลงกันว่าได้อยู่นะกันว่า
มันบ่มันมันบ่ซึมเลยนะ
มันซึมบ่
บ่ซึม
กันว่าขวัดขี้เก่าอันขึ้น
ไปขวดเลยเด้
ขวัดแล้ว อันนี้ก็มักเพชร ลุงเบิ้ลเพิ่นเก็บให้น้องถ้าเบิ้ลเพิ่นเก็บให้นางอ้น ผักหอมผักบัวห้วยสิงไข่ผัก หอมป้อม ให้นางอ้นเพิ่นเก็บผักให้น้องเพิ่น เพิ่น เห็ดอยู่สวนครัวเพิ่นพุ่นแหละ ทางหลังบ้านพุ่นแหละ
ใส่หุยมัน
พี่ฮะ พี่ใส่พุยบ้าง เฮ้ยงามเลยเด้นี่ซุ่มนี่ก็ได้ อันตอนนั้นเจ้ากลมาปลูกกับบ่ตายเนาะ บ่เหี่ยวเนาะ อ่ะ ซื่นเลยเบิดมือเลย จะเอาในไซมาใส่ ฮะจะเอาตัวใดไปใส่
แล้วมันอยู่เป็นขุมมันอยู่สองต้นเนาะ
เออยืนอยู่คุ้มหนึ่งสองต้นแล้วแบ่งออกไป
เออ
เออ
เอาแบ่งออกมา
เออ
แล้วไปหัน เว้นว่าต้นออก
เออ
ตัวไหนต้นมันใหญ่มันน้อยต้นน้อยเขาก็เอาออกไปหุ้นเขาแบ่ง
อืม
เสียกับไปนุ่งเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อ
<laughs> เดี๋ยวก็มาดู
ใส่ปุ๋ยมันก่อนเดี๋ยวเราได้จิ้มซะก่อน
เออแต่สิใส่ปุ๋ยบ่นี่
จิ้มซะก่อนจะเสียปุ๋ยวาดแต่นี่
อืม
มันเสียตัวใหญ่แล้วแต่ตัวใหญ่
เออใส่ปุ๋ยซุ่มใหญ่นี่บ่
เออใส่บริลายแล้วยิบใส่ใส่น้อยนะ
อืมอืมอืม อืมเป็นดอกมันกำลังดอกกำลังงาม กำลังเป็นหมาก หมากน้อยๆนะ เมื่อเราก็สับลาบอยู่งามก็งามแต่พี่น้องเอ้ยบอกเพชรนะ บ่ได้ซื้อกินแล้วบอกเพชรนะ
เออใส่เก็บกินนี่มันสิชื่อ
บ่ได้ซื้อพอได้เก็บกิน โอ้ผักอีตูนี่กัน แก่ไว้เนาะเป็นดอก แก่ไว้ เอาถุงยาเบิ่งเอา
โอ้ย
ถุงยาเอาถุงยา
เต้นเต้นอ่ะเต้นงับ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 
เก้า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 อยู่ได้เพิ่นบอกค่ะ ถุงยาเบิ่งเอา
จะเก้ายังได้เลย
ถุงยาเบิ่ง
เพราะว่าเขาจะซื้อมันเนี่ยที่เก้าค่ะ
เฮ้ ย เด็กๆมาเล่น เออคักแล้วอ้าว อ้าวอ้าว
พี่อ้ายเด้อ
คือออกกระบดลายศาสตร์นะเต็งไว้เนี่ย มันขาดเต็งเมียน นี่เออ ลิ้นวะนี่ เอาลิ้นเอา ลิ้น อืม เต้นนะเต้น พูด ตาเมฆเพิ่นแห้งคักอ่ะนะนอนเราได้เพิ่นนะ
หนาแดงแดงค่ะ
เย็น
เอาคลิปนี้ลาเด้อพี่น้องเด้อถ่ายดินกับลูกกับหลานพานางอ้นเพิ่นไปเอาบอล แล้วก็มาลินลูกหลานมาลินนำในเฮือนแซวๆอ่าโอเคพี่น้องบาย